สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก พบกับผมกิตติพงศ์ที่ปรึกษาของ ไอ วี Global นะครับ ผมมาเชิญชวนดู Geographic ซึ่ง Geographic ตอนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมาก มันอยู่ที่อเมริกาอย่างเดียว ที่จะส่งกองกำลังและอาวุธขายสงครามให้ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ นี่คือภาพรวมและการซ้อมรบและสร้างความทะเลของเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ การซ้อมรบของเกาหลีเหนือก็ยิงนิวเคลียร์ไปเรื่อย นี่คือทดสอบมันมีโอกาส mistake ได้ ส่วนสงครามยูเครนกับรัสเซียนั้น ซื้อยาวครับ ปูตินเขาซื้อเวลายาวที่ทำให้เศรษฐกิจของยุโรปนั้นเพลี่ยงพล้ำแน่นอนในอนาคต เพราะไปเชื่อแต่อเมริกา นี่คือภาพรวม ฉันไม่แปลกใจเลยครับ บริษัทใหญ่ๆ infrastructure ของอเมริกาได้ทั้งก่อสร้างได้สร้างอาวุธสงครามขายวัตถุดิบใหม่ๆ เกิดขึ้นมาแทนอาวุธเก่าๆ ที่หมดร้างไปและสร้างอาวุธใหม่ขึ้นมา การซื้อผูกยาวเป็นเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี แน่นอนสิ่งที่อเมริกาได้เรียบร้อยแล้ว กลับมาดูเรื่องของ Republican และ Democrat กันครับ ที่จะมีการเลือกตั้งในอีก สิบห้า เดือนข้างหน้า ใครจะเป็นคู่แข่ง ซึ่งอาจจะเป็นทรัมป์กับโจไบเดนฉะนั้นปัญหามันก็ยังเดิมๆอยู่ นี่คือภาพรวม แต่เชิญชวนเราหลุดออกจากตรงนี้ เรามาดูกันเติบโตและการ recession และการที่จะมี inflation ต่อไป เพราะว่าอย่าลืมครับ จีนนั้นก่อสงครามกับอเมริกาแน่ในเรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ ทั้งหมด เพราะถูกกีดกั้นโดยอเมริกาทั้ง partner block ไปหมด ทั้งไต้หวัน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ ที่อเมริกาออกกฎเกณฑ์ต่างๆ ไม่ให้ส่งเครื่องมือในการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ high-end ทั้งหมดให้กับจีน แล้วก็บล็อกวัตถุต่างๆ ทุกอย่าง ฉะนั้นสงครามตัวแทนมันจะเกิดขึ้น ฉะนั้นจีนก็ได้เปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆ ตั้งแต่สมัยสามของสีจิ้นผิงนะครับ ได้ตั้งหลี่เฉียงขึ้นมาเป็นนายก แล้วก็ได้กลับมาได้ของหวังอี้กลับมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศใหม่ นโยบายก็จะเป็นเหมือนเดิมและต่อเนื่อง แน่นอนครับ เชิญชวนทุกคนมาลงทุนใน supply chain ใน เอ ไอ ที่เป็น booming ครับ ไม่ใช่ bubble แน่นอน ทุกคนรู้พอร์ตใหญ่ๆ allocate ทั้งนั้นจ้องที่จะซื้อทั้งอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี และก็ เอ ไอ Chip Supply Chain Semiconductor ที่เคลื่อนย้ายมาเจาะทั้งอินเดียเป็น Supply Chain และทั้งเวียดนามและ Southeast Asia ทั้งไต้หวันทั้งญี่ปุ่น ทุกคนลงทุนมากมายมหาศาลแม้แต่ Intel เอ เอ็ม ดี แล้วก็ ที เอส เอ็ม ซี เข้ามาในภูมิภาคส่วนของ Southeast Asia แล้วก็อาเซียนทั้งหมดที่จะบล็อกเป็น Supply Chain ที่สกัดกั้นจีนนั้นจีนก็เติบโตแกร่ง โดยให้ทุกคนเข้ามาพัฒนา แจ็คหม่ากลับเข้ามาในเรื่องของ Ant Group ที่จะผลิต เรื่องของ property ให้ firm และเปลี่ยนผู้ว่าแบงก์ชาติใหม่เป็นในปานนั้นจะกำหนดนโยบายและกระตุ้นเศรษฐกิจ consumption consumer ในครึ่งปีหลังและต่อเนื่องไป พี เอ็ม ไอ จะออกในวันนี้ของจีนนั้น ก็น่าอยู่ในเฉลี่ยที่ สี่สิบเก้าจุดห้า หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โดยภาพรวมเพราะยังต้องฟื้นจากการบล็อก สาม ปีต่อเนื่องปิดประเทศในเรื่องของโควิด และกำลังเปิดประเทศในปีนี้นั้น แน่นอนครับ ก็ต้องใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอน โดยกดดอกเบี้ยและเพิ่มเงินทุนสำรองเข้าไปให้กับแบงก์ต่างๆ ปล่อยสินเชื่อ นี่คือ consumption consumer ของประเทศจีน ขณะที่อเมริกานั้นมีปัญหาหนี้สาธารณะเพิ่มมากขึ้น และแน่นอนที่จะปั๊มพันธบัตรออกมา เฟดนั้นขึ้นดอกเบี้ยน่าจะ peak แล้ว และอาจจะเห็นอีกไหม ต้องมาดูในเดือน เก้า และการที่เดือนหน้าจะมีแจ็คสันโฮจะมีประชุม meeting นั้น จะกำหนดกฎเกณฑ์เรื่องของเทรนด์ดอกเบี้ยเรื่องของ recession inflation นั้นเกิดจากวัตถุดิบที่แพงขึ้นเพราะทะเลดำถูกปิดแน่นอนครับ นี่คือก่อปัญหาทั้งนั้น กันยานั้นอาจจะไม่มี อาจจะต้องดู November ชนกันว่าระหว่างตุลาไปเดือนคือ สามสิบเอ็ด กับ หนึ่ง November นั้นเฟดจะขึ้นหรือไม่ หรือว่า freeze ไปเรียบร้อย และรอ cut rate ในกลางปีหน้าคือไตรมาสที่ สอง ประมาณเดือนพฤษภา นี่คือภาพรวมนะครับของ globalization ทุกคนครับ private wealth private fund ของแบงก์ใหญ่ๆ ทั้งนั้น เข้ามา investment ใน booming ของ เอ ไอ และในเรื่องของชิปเซมิคอนดักเตอร์และอุตสาหกรรม อี วี ทั้งหมดที่กำลังเริ่มเติบโตทุกคนเปลี่ยน portfolio ในลักษณะนี้แล้วก็ healthcare ส่วนประเทศไทยครับแน่นอนครับ การเมือง วันนี้วันที่หนึ่งและวันที่สามศาลรัฐธรรมนูญประชุมจะรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินหรือไม่ ถ้าไม่รับก็จะมีโหวตกันในวันที่สี่วันศุกร์นี้ อยู่ที่ว่ายังเป็นแปดพรรคเดิมมีก้าวไกลอยู่ รับรองไม่ได้รับการโหวตแน่นอนจะเกิดขึ้นหรือไม่ การประชุมในวันพรุ่งนี้แปดพรรคร่วมเดิมที่จับกันอยู่สาม หนึ่ง สองนั้น จะมีปัญหาออกมาในรูปแบบไหน แน่นอนครับ เพื่อไทยได้เสนอไอเดียต่างๆ แล้วอยู่ที่แปดพรรคจะตกลงกันพรุ่งนี้ ถ้าไม่ยังมีแปดพรรคเหมือนเดิม การโหวตนายกไม่เกิดขึ้นแน่ ทั้งในวันที่สี่และอาจจะเลทไปถึงวันที่สิบในอาทิตย์หน้าต่อไป นี่คือภาพรวมนะครับ และเงื่อนไขที่คุณทักษิณจะกลับมาอีกเช่นเดียวกัน มีตัวแปรในการโดดตั้งรัฐบาลแน่นอน สุดท้ายแล้ว เพื่อไทยจะทำอย่างไร จะโดดออกมาร่วมกับรัฐบาลเดิม ห้าพรรครวมกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หรือจะส่งไม้ต่อให้กับพรรคที่สาม เพราะไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วทั้งหนึ่งและสองติดปัญหาเงื่อนไขเพราะหาเสียงมาในอย่างนั้น ไม่มี ลุงต้องไม่ไม่มีลุงถึงจะมีเรา ถ้ามีเราต้องไม่มีลุง นี่คือปัญหาของแปดพรรคร่วมรัฐบาลที่จะตัดตั้งรัฐบาลอยู่ ฉะนั้นเชิญชวนตรงนี้ครับ investment ให้ดีครับ เป็นจังหวะซื้อครับ correct ยังไงผมว่าให้ซื้อเขาไว้ กลุ่ม banking เทหนักไปทางแบงก์กรุงเทพ กรุงไทย แล้วก็ ที ที บี แล้วก็ Tisco จะมีประโยชน์มากที่สุด ถึงแม้เรื่องสินเชื่อรถยนต์นั้นมีปัญหา Tisco มี หรือธนชาตมี แต่โดยภาพรวมแล้ว อย่าลืมว่าสินเชื่อรถยนต์นั้นหนี้เสีย หนึ่ง ล้านคัน เป็นหนี้เสียแน่นอน แล้วก็กลุ่ม property อีกล่ะ นี่คือภาพรวมนะครับ กลับมาดูตรงนี้ แน่นอนครับกนง.จะประชุมและน่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้า ครั้งสุดท้าย แล้วก็มาดูว่าจากนั้นฟิตและดูกันกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปสำหรับรัฐบาลใหม่ที่จะมีใน กลางสิงหาหรือปลายเดือนสิงหาเป็นต้นไปนั้น เพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจ ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เขาต้องใช้ดิจิตอล เพย์แน่นอน หนึ่งหมื่น ใน หก เดือน แน่นอนครับ และใช้เงินถึง ห้าแสนห้าหมื่น ล้าน ก็ต้องกู้แหละครับ ถึงผมต้องบอกแหละครับ banking และถ้าคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี จะได้มีรัฐมนตรีคลังคือคุณอาทิตย์ นี่คือสิ่งที่ได้ยินมา ฉะนั้นโอกาสครับ ซื้อ เอส ซี บี ให้ดี เพราะดิจิตอล บิตคอยน์ทั้งหมดหรือฟินเทคจะเติบโตแกร่งในรัฐบาลนี้ทุกคนหนุนให้ไทยเป็นฮับในเรื่องของฟินเทคแข่งกับภูมิภาคแถบนี้ทั้งหมด ก็คือ Coinbase ตามนโยบายของ เพื่อไทยคุณเศรษฐา แต่ถ้าเป็นไม่ใช่อีกพรรคหนึ่งคือฝั่งนี้เป็นรัฐบาลก็ต้องมาดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่โดยภาพรวมนะครับ เศรษฐกิจกำลังรอจังหวะเติบโตฟื้นครับ ซื้อให้ดีครับ Banking ยังยืนยัน บี บี แอล เค ที บี ที ที บี Tisco แล้วก็มาดูค่อยเก็บ กรุง ของกสิกรหรือ เอส ซี บี โดดเด่น ทีหลังในไตรมาสที่สี่ ส่วนชิป Semiconductor เอ ไอ ยังยืนยันว่าต้องเก็บให้ดี Delta Hana Qualcomm เค ซี อี เพราะชิปมีความต้องการสูงมากๆ และน่าจะเปลี่ยนเป็นระบบ high-end ทุกคนจ้องที่จะซื้อ Hana ที่จะ private placement ออกมา แปดสิบ ล้านนู่นนั้น ราคาจะอยู่ตรงไหนล่ะครับ ราคาเฉลี่ยย้อนหลังแล้วแต่อยู่ที่การที่ว่าเงินทุนไหลเข้ามาและจ้องที่จะซื้อปรับพอร์ตเพราะจีนไหลเข้ามาในโซน อี อี ซี ตะวันออกก็ไหลเข้ามาคนละ สองสาม แสนล้านลงทุนใน healthcare ในอุตสาหกรรม อี วี ที่เติบโตและชิปเซมิคอนดักเตอร์เป็นจังหวะของภูมิภาคส่วนแถบนี้และทั้งอาเซียนและ Southeast Asia ทั้งนั้นเป็นจังหวะซื้อให้ดี Healthcare นั้นลงทุนมากมายมหาศาลโดยซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ประเทศจีน แล้วก็อินเดียกำลังมาร่วมทุนกับไทยด้วยเช่นเดียวกัน ที่จะเป็นฐาน base coin ในอุตสาหกรรม อี วี และชิปเซมิคอนดักเตอร์เป็น opportunity แล้วนะครับ ยังยืนยันช่วยเชิญชวนนี้ correction ซื้อให้ดีนะครับ Delta Hana Qualcomm เค ซี อี Weighted Overweight เข้าไว้เป็นจังหวะนี้แหละครับ และในไตรมาสที่ สี่ ไตรมาสที่ สาม นี้เซ็ตทดสอบแน่นอน พันหกร้อย พันหกร้อยยี่สิบ จุด และไหลบ่าเข้ามาลงทุนในไตรมาสที่ สี่ ต่อเนื่องถึงปีหน้า สอง ปีข้างหน้า เพราะจะ short ดอลเข้าทองคำทองคำจะทดสอบ สองพันหนึ่ง ในสิ้นปีนี้ แล้วก็สกุลเงินดอลลาร์จะเสื่อม แล้วเข้ามาในภูมิศาสตร์แถบ Emerging Market สกุลเงินแถบนี้ทั้งหมดจะเติบโตแกร่งมาก เป็นจังหวะแล้วครับ พันเจ็ดร้อย พันเจ็ดร้อยยี่สิบ จุด สิ้นปี สวัสดีครับ